วันนี้บ่าวนนท์จะมาทำ ผัดแหนมใส่ใส่ไข่ครับนี่ครับ ผัดแหนมใส่ไข่ทำง่ายๆครับสไตล์บ่าวนนท์ครับท่านผู้ชมนี่ครับ เนี่ยมีหอมแดงกระเทียมพริกสดแล้วก็ต้นหอมผักชีหั่นแค่นั้นเองแล้วก็มีไข่ ผักกระเฉด โรยหน้าจักหน่อยครับเวลาผัดเสร็จก็เอานี่ให้มันยุบตัวแป๊บหนึ่งก็ตักออกได้ครับท่านผู้ชม แซ่บๆนำกันครับท่านผู้ชม ผัดแหนมใส่ไข่แล้วก็โรยผักกระเฉดครับ น้ำมันเดือดแล้วครับ เทใส่เลยครับ นี่ครับท่านผู้ชม ผัดแหนมใส่ไข่ผักกระเฉด สไตล์บ่าวนนท์ครับ โอเคพร้อมเสิร์ฟแล้วครับท่านผู้ชม สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้มาพบกับช่องบ่าวนนท์ชวนกินเหมือนเดิมครับ วันนี้บ่าวนนท์มาชวนกินนี่ครับผัดแหนมใส่ไข่แล้วก็มีผักกระเฉด ใส่ไปด้วยครับนี่แล้วก็โรยกับ โรยหน้าผักชีต้นหอมครับแล้วก็มีแกง แกงเปิดหรือว่าแกงแกงเห็ด นี่ครับซื้อมาครับ แล้วก็มีข้าวสวยร้อนๆครับนี่ครับ มันอาจจะสะท้อนหน่อยครับท่านผู้ชมสีขาวก็เลยสะท้อนกล้องหน่อยครับ มามาครับกินข้าวน้ำกันครับ กินข้าวกับบ่าวนนท์ครับ มามาครับ ใส่แหนมสองห่อครับ อร่อยครับ แหนมเป็นตอนเลยครับ มีเห็ดหูหนูด้วยครับ อืม แกงเปิดเขาก็อร่อยครับ แซ่บๆครับ อร่อยมากๆเลยครับ รสชาติจะออกเปรี้ยว อร่อยครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก่อนครับ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจจะได้ทำคลิปใหม่ๆมาให้ท่านผู้ชมได้ชมทุกวันครับ ขอบคุณครับที่รับชมสวัสดีครับ